ร่วมเดินทางโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน โรงเรียนไทยไต้หวัน บี ดี ไอ เทคโนโลยี โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ถึง สอง วันนี้นะคะ เพชรขออนุญาตให้น้องปาพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันค่ะ เนื่องจากว่าฟุตบาทของถนนเยาวราชเนี่ยนะคะ เต็มไปด้วยร้านค้าไม่สะดวกเลยสำหรับวีลแชร์อย่างเพชรค่ะ วันนี้นะคะก็เลยให้น้องปาพาเพื่อนๆไปเที่ยวแทนค่ะ และเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าน้องอ่ะจะซื้ออะไรมาฝากเพชรบ้าง
ถนนเยาวราชเนี่ยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นไชน่าทาวน์ของกรุงเทพมหานคร หรือจะเรียกได้ว่าเป็นไชน่าทาวน์ของประเทศไทยเลยก็ได้ เพราะว่าเป็นจุดที่รวบรวมชาวจีนหลากหลายเชื้อชาติมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแจ้จิ๋ว กวางตุ้ง แคะฮกเกี้ยน หรือว่าไหหลำ นับได้ว่าชาวจีนทั้งหมดทุกเชื้อสายเนี่ยนะคะ ก็เหมือนกับว่าได้สร้างระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยให้เจริญรุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้เลยละค่ะ
โอ้ยตื่นตาตื่นใจมากเลย มีซีฟู้ดสองร้านติดกันร้านใหญ่มาก ก็ชอบร้านไหนก็เลือกกินตามอัธยาศัยเลยนะคะ ไม่รู้ว่าร้านไหนอร่อยเหมือนกัน โอ้ยน้ำส้มเช้งเดี๋ยวขอซื้อน้ำส้มเช้งก่อนนะคะ จะบอกว่าน้ำส้มเช้งเนี่ย หากินยากมาก จะมีเฉพาะที่เยาวราช เท่านั้นมั้งใช่ไหมใช่ปะคะ ส่วนใหญ่จะขายที่เยาวราชเนอะไม่ค่อยมีเห็นขายที่อื่นเนอะขวดเท่าไหร่คะ เอาขวดหนึ่ง
ที่เยาวราชเนี่ยนะคะ ไม่ได้มีเฉพาะของกินที่อร่อยอร่อยที่มารวบรวมกันอยู่ที่จุดนี้ถนนเส้นนี้ที่ยาวประมาณหนึ่งกิโลกว่าเนี่ยค่ะ ไม่ได้มีแค่นั้นนะคะ ก็จะมีเป็นแหล่งรวมของยาสมุนไพรด้วย ทั้งสมุนไพรที่ใช้รักษาโรค แล้วก็สมุนไพรที่ใช้ผสมในอาหาร ซึ่งแต่ละร้านเนี่ยเขาก็จะแบบว่ามีผู้เชี่ยวชาญนะคะ คอยปรุงยาให้เรา นับได้ว่าเยาวราชก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งที่เราสามารถ มาหาซื้อยาเพื่อเป็นทางเลือกในการรักษาดูแลสุขภาพร่างกายของเราได้ด้วยค่ะ เฮ้ย คุณผู้ชม หูย ร้านนี้นี่ไม่ดูไม่ได้แล้วค่ะ ต้องเข้ามาดูนิดนึง เพราะว่า มีการตกแต่งได้แบบโมเดิร์นทันสมัยผิดแผกแตกต่างจากร้านอื่นที่อยู่ข้างๆโดยสิ้นเชิง เป็นร้านขายของชำค่ะ แต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ให้แบบมีการจัดวางเหมือนเหมือนในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วก็มีการเล่นสีใช้สี ถ้านึกถึงเยาวราชเราจะนึกถึงเออโคมแดงๆสีแดงๆถูกปะคะ แต่ว่าร้านเนี้ยเขาจะใช้โคมเป็นสีเขียว แล้วก็ตัดด้วย shelf สีดำ เออเจ๋งอ่ะ เจ้าของเขาเจ๋งมากเลยอ่ะ
นอกจากร้านจะเก๋แล้วนะ แพ็กเกจจิ้งเก๋กว่าค่ะ แบบเป็นถุงสีดำมาไฮโซอะมันเป็นการเพิ่มมูลค่าได้แบบดีมากๆ จริง ๆ นะ
ไม่ว่าจะเป็นคนพิการหรือว่าผู้สูงอายุนะคะ ต่างก็ต้องการที่จะใช้สิ่งอำนวยความสะดวกที่คล้ายๆกันนะคะ อารยสถาปัตย์เนี่ยก็จะทำให้พวกเราเนี่ยเห็นโลกได้มากขึ้นค่ะ